กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ โรคที่เราไม่มีใครอยากเป็นเลยนะคะ หลายคนเนี่ยมีข้อคำถามมาถามพี่ปลาไม่อยากไปไหนเลยอะอยู่ดีๆช่วงนี้กลั้นปัสสาวะไม่อยู่เลยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร วันนี้พี่ปลามีคำตอบให้แล้วค่ะ มาฟังกันเลยนะคะ โรคกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ และกลุ่มอาการที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ได้แก่ ปัสสาวะบ่อยมากเลยพี่ปลา ทั้งกลางวันกลางคืน ปวดกลั้นมากเลยค่ะ ขณะที่จะไปเข้าห้องน้ำจนบ่อยครั้ง หรือบางครั้งก็เป็นไงล่ะคะ ถ่ายปัสสาวะออกมาก่อนราดเลยค่ะพี่ปลา สตรีหลังคลอดบุตรตามธรรมชาติ ผ่านช่องคลอด 2-3 คนแล้วนะคะ ก็จะมีว่าอาการที่เรียกปัสสาวะเล็ดออกมา ทั้งน้อยหรือมากเมื่อเวลาเป็นหวัดบางคนนะคะ พอไอหรือจามเลยค่ะ โอ้ยปัสสาวะเล็ดเลยพี่ปลาเนี่ย เราจะเรียกว่าปัสสาวะเล็ดเมื่อมีการออกแรงเบ่งช่องท้องนะคะ Stress urinary incontinence รวมทั้งอาจเกิดขึ้นได้เมื่อก้มลงยกของหนักจากพื้น หรือกระโดดออก exercise นะคะ บางคนเนี่ยโหไปเต้นออกกำลังกายมากๆ ก็จะมีอาการที่เราเรียกว่าปัสสาวะกั้นไม่อยู่หรือปัสสาวะราดนะคะ หรือแม้แต่ก้าวขึ้นบันไดหลายๆขั้นก็ตาม สาเหตุหลักที่สำคัญและเกี่ยวข้องโดยตรงในสตรีเพศ เป็นเพราะว่าอะไรคะ กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานหย่อนลง บางทีเรียกว่ากระบังลมหรือเชิงกรานหย่อน เราลองนึกถึงภาพนะคะ ภาพเปลยวนที่ผูกขึงไว้ หย่อนเมื่อมีแรงของน้ำหนักโตที่ลงไป นั่งนอนยิ่งหย่อนลงไปคล้ายๆกับกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะคะ ที่หย่อน ก็อาจจะดึงท่อปัสสาวะและช่องคลอดหย่อนลงมาด้วย เป็นมุมที่ทำให้ปัสสาวะเล็ดราดออกมาได้ง่ายนั่นเองนะคะ พี่ปรามอยากจะบอกว่าในความเป็นจริง โรคหรือกลุ่มอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นั้น มีมานานแล้วในอดีต โดยเฉพาะในเพศหญิง แม่บ้านที่คลอดบุตร 2-3 คนนะคะ ปรากฏว่าในอดีตเนี่ยชาวบ้านเขาเรียกกันว่าโรคช้ำรั่วค่ะ คล้ายจะบอกว่าเป็นอาการที่เกิดจากความรู้สึกที่น่ารำคาญใจ ในการดำเนินชีวิตตามปกติทีเดียว ซึ่งในความเป็นจริงแล้วยังเป็นเรื่องของความเคยชินในสังคมที่เรามักจะไม่ค่อยอยากพูดหรือเปิดเผย อาการต่างๆเหล่านี้ที่มีปัญหาเหล่านี้กับคนอื่นนะคะ รวมทั้งประชาชนผู้ที่เจ็บป่วยด้วยโรคกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นี้ ก็ไม่อยากจะไปปรึกษาแพทย์ด้วยเช่นกัน เพราะอาจจะถูกมองว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอาย หรือเป็นข้อห้ามไม่ควรจะบอกเล่าต่อกันค่ะ จบจนมีอาการมากๆก็ไปปรึกษาแพทย์ แนวโน้มเช่นนี้พบได้คล้ายคลึงกับในที่ที่อื่นๆนะคะ ที่เขาก็ประสบปัญหาว่าประชากรเนี่ยมีปัญหาเรื่องของโรคอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรือ urinary incontinence ค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาทางการแพทย์และภาวะแทรกซ้อนที่ตามมา โดยเฉพาะการอักเสบทางเดินปัสสาวะและก็ระคายเคือง โรคกลุ่มอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ พี่ปลาอยากจะบอกว่า ในมุมมองของทางการแพทย์ในปัจจุบัน มีการจำแนกอาการเหล่านี้เป็นรายละเอียดให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ เพื่อการซักถามปรึกษาการแล้วก็แนวทางการตรวจวินิจฉัยนะคะ ซึ่งโรคกลุ่มอาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่แบ่งออกได้เป็นดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ปัสสาวะกลั้นไม่อยู่ที่เป็นมาแต่กำเนิด congenital บางคนนะคะเขาจะมีอาการต่างๆเหล่านี้มาตั้งแต่กำเนิดเลยค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะ อาการก็จะมีการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่มาโดยตลอด 2. ปัสสาวะรดที่นอนค่ะ โอ้โห บางรายเนี่ยจะปัสสาวะรดที่นอนตลอดเลยนะคะ ซึ่งทางนี้เนี่ยทางศัพท์ทางการแพทย์นะคะก็จะเรียกว่า มี bed wetting enuresis นะคะ ซึ่งอันนี้สำคัญค่ะ 3. ปัสสาวะกลั้นไม่อยู่จากระบบประสาท neurogenic 4. ปัสสาวะเล็ดเมื่อออกแรงเบ่งค่ะ Stress urinary incontinence ข้อที่ 5 ปัสสาวะราดกั้นไม่ได้ Urge incontinence นะคะ ข้อที่ 6 ปัสสาวะเล็ดและราดร่วมกันค่ะ Mixed incontinence หมายถึงมีอาการปัสสาวะเล็ดเมื่อออกแรงเบ่ง แล้วก็ปัสสาวะราดกั้นไม่ได้ค่ะ ร่วมกัน ข้อที่ 7 ปัสสาวะล้นซึม overflow incontinence เห็นไหมคะ ข้อที่ 8 บางรายนะคะ ก็ปัสสาวะบ่อยมากในช่วงเวลากลางวันเลยค่ะ urinary frequency daytime ค่ะ ข้อ 9 ปัสสาวะบ่อยในช่วงเวลากลางคืน nocturnal nighttime ข้อที่ 10 ปัสสาวะปวดกลั้นค่ะ urgency ข้อ 11 กระเพาะปัสสาวะเป็นไงคะไวเกินค่ะ ก็คือมีอาการต่างๆมากขึ้นนะคะโอ้ยโรคต่างๆเหล่านี้พี่ปลาเข้าใจเลยนะคะ บางรายนี่เขาแทบจะไม่อยากจะไปไหนเลยค่ะ เพราะอะไรเหรอคะ บางครั้งนี่พอออกไปแล้วไอจามแล้วก็ปัสสาวะเล็ดออกมาทันที ก็เรียกว่าเป็นอาการที่เรียกว่ากลั้นปัสสาวะไม่อยู่ และโดยเฉพาะในผู้สูงอายุหรืออย่างที่บอกคนที่ผ่านการคลอดมาหลายคนนะคะ เขาก็จะมีปัญหาต่างๆเหล่านี้ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะว่า เอ๊ะ แล้วจะเป็นอย่างไร อย่าลืมนะคะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นการกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ การตรวจวินิจฉัยและการรักษา 1. เริ่มเน้นที่การซักประวัติ และอาการปัจจุบันอย่างละเอียดเป็นสำคัญ จะสามารถแยกแยะอาการแสดงที่เป็นอยู่ และพอที่จะทราบชนิดของปัสสาวะกลั้นไม่อยู่ค่ะ 2. ประวัติการเจ็บป่วยในอดีต รวมทั้งโรคที่เป็นอยู่ถึงปัจจุบันนะคะ เช่นโรคความดัน เบาหวาน หัวใจ ระบบประสาท รวมทั้งการผ่าตัดรักษาและอุบัติเหตุที่ส่งผลถึงระบบทางเดินปัสสาวะ ข้อที่ 3 ประวัติการคลอดบุตร และในเพศชายนะคะ เน้นอาการโรคต่อมลูกหมากโต รวมทั้งระบบทางเพศและฮอร์โมน ข้อที่ 4 ประวัติการใช้ยารักษาในปัจจุบัน โดยเฉพาะยาขับปัสสาวะ ยานอนหลับ ยากล่อมประสาทเป็นต้น ข้อที่ 5 สภาพทางจิตใจและอารมณ์ ข้อที่ 6 อาชีพ ความเป็นอยู่ทางสังคม ข้อที่ 7 อาหารและน้ำดื่มนะคะ พวกเครื่องดื่ม น้ำชา กาแฟ แอลกอฮอล์ บุหรี่ ข้อที่ 8 การออกกำลังกาย การพักผ่อนและการนอนหลับ คราวนี้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าการตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์นะคะ มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 เขาจะตรวจปัสสาวะอย่างแรกเลยนะคะ เพื่อที่จะเช็คว่าอะไรคะ เรามีปัญหาในเรื่องของปัสสาวะอักเสบหรือไม่ ข้อที่ 2 ก็จะตรวจสอบความแข็งแรงของสายปัสสาวะ Uroflowmetry และก็ Residual Urine ข้อที่ 3 จะตรวจระบบประสาททางเดินปัสสาวะค่ะ ถ้ามีเหตุจำเป็นที่จะต้องตรวจนะคะ Urodynamic ค่ะ ข้อที่ 4 ตรวจส่องกล้องกระเพาะปัสสาวะถ้าจำเป็นนะคะ แล้วก็ยังอาจจะต้องมีการตรวจพิเศษอื่นๆอีกด้วย เพื่อที่จะให้การตรวจวินิจฉัยต่างๆเนี่ยครบถ้วนและเกิดประโยชน์สูงสุดกับคนไข้นะคะ ตรงนี้พี่ปลายังบอกเลยว่าการรักษาโรคกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะคะ การรักษาโรคกลั้นปัสสาวะไม่อยู่และกลุ่มอาการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกัน ในที่นี้จะเน้นโรคปัสสาวะเล็ดเวลาออกแรงค่ะ เช่น ไอ จาม Stress urinary incontinence เป็นหลัก รวมทั้งปัสสาวะนะคะปวดกลั้นและก็ราดออกไปก่อนจะเดินถึงห้องน้ำ หรือกลุ่มที่มีกระเพาะปัสสาวะไวเกินค่ะ เป็นพวก overactive bladder ข้อที่ 1 การบริหารฝึกฝนกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนี้สำคัญมากๆนะคะ ข้อที่ 2 การบริหารทานยา ปกติไม่สามารถช่วยในกลุ่มอาการปัสสาวะเล็ดได้นะคะ เนื่องจากเป็นปัญหาของกลุ่มกล้ามเนื้อเชิงกราน ยาอาจจะช่วยได้ในอาการปัสสาวะกลั้นไม่อยู่ urgency incontinence เท่านั้น แต่อาจมีผลข้างเคียงทำให้ปัสสาวะขัดไปอีกด้วย 3. การผ่าตัดรักษาผ่านบริเวณช่องคลอด ในกรณีที่ผู้ป่วยนะคะ อาการเป็นมากแล้วก็เป็นมานาน อาจจะไม่สามารถหายได้ จากการฝึกฝนกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน อาจจะต้องได้รับการผ่าตัดรักษา ใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ และพี่ปลาบอกเลยนะคะว่า การที่เราตรวจร่างกายแต่เนิ่นๆ การที่เราดูแลตัวเองแต่เนิ่นๆ การที่เราสังเกตตัวเองนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ควรทำเช่น อยากจะบอกเลยนะคะ บุหรี่ไม่มีสิ่งที่มีความจำเป็นต่อร่างกายงดสูบไปเลยนะคะ การตรวจสุขภาพประจำปีมีผลมากเลยค่ะ ในผู้หญิงที่หลังคลอดนะคะเขาจะมีการตรวจสุขภาพประจำปีหนึ่งในนั้นคือการตรวจภายในเราจำเป็นต้องไปตรวจนะคะ และที่สำคัญหลายคนเขียนข้อคำถามแล้วพี่ปลาหนูมีปัสสาวะที่ขุ่น มีกลิ่น ปัสสาวะแสบขัด ปัสสาวะบางครั้งมีเหมือนมีเลือดปนต้องรีบไปตรวจไม่ให้ปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะ เพราะอาการต่างๆเหล่านี้ จะเกิดภาวะที่เรียกว่า อาจจะเป็นโรคระบบทางเดินปัสสาวะ ซึ่งเกี่ยวเนื่องและเกี่ยวพันกัน ถ้าเรารักษาไม่ดีนะคะ หรือรักษาไม่ต่อเนื่องจะทำให้เกิดโรคไตได้ค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย โรคไตนะคะ ถ้าเป็นแล้วเนี่ยแล้วรักษาไม่ดี สุดท้ายอาจจะต้องล้างไตเลยนะคะ เพราะทุกอย่างก็เริ่มต้นจากจุดเล็กๆค่ะ ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ